นี่คือเล่นกันเล่นกี่ตาล่ะ
เปล่าวะ 60 ตา
สัก อืมประมาณนั้น
อืม อืม
ไม่ก็คนละคำ
โอ้กูไม่ได้ <chuckles> คิดไว้เลย
<laughs> เฮ้ยเหี้ยกู
ไปเล่นทายชื่อหนังไหม
ไม่ได้คิดเหมือนกัน
อ่ะไปสักลองดูสักหนึ่งที
Gartic Phone นั่นแหละเดี๋ยวนะ
มา
นี่คืออะไรให้พิมพ์อะไรวะเนี่ย
คิดว่าอะไรดี
อืม
โอ้โหเหี้ย
ยากอะ ภาษาไทยอะไร
ได้ดิ
แบบนี้
ทำอะไรกัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสะกดก็ผิดใครอย่าให้กูรู้นะใคร ไอ้สัตว์สะกดก็ผิด
<laughs>
มันจะวาดยังไงเนี่ย เฮ้ยทำไมเงียบกันนะ
เอาใจสมาธิดิ
โอ้ยวาดยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม
วนอยู่เมื่อวานก็คิดวนอยู่ บิลกินเพลงใหม่มันชื่อเพลงเหี้ยวะ
โอ้ยาก
หลอกกันทั้งนั้นเปล่าวะ
เฮ้ยหลอกลวงกันทาง นั้น
เอ้ยก้าวจิรายุเป็นนักร้องใหม่เหรอ
ยังเขาทาบทามกันอยู่
รักทำไมไม่รู้ไง
ต้องถามคุณแนบเขาอะ
บอกใครโดนคำผมไปมีร้องอ่ะผมบอกเลย
ใช่ดิคิดมาได้ยังไงวะ
มันชื่อว่ารักทำไมตื้อเดือตื้อเดือรักทำไม
ว่าคำนี้น่าจะเป็นของ ไม่ใช่
ควรแล้วเหรอเนี่ย
อะไรนะ
สมควรแล้วเหรอ
<chuckles>
ไก่จะไปบราซิล
อุ้ยวาดผิดด้วยแหละ มันต้องไม่ใช่แบบนี้
อืม
เวลานาฬิการ้องแล้ว Done. I'm done.
ไม่มันนานจังวะ
ให้มันทำลายใจเราเอง
ทำไมเวลาวาดมันนานจังวะ
อืม
วิ
เย็ดแม่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอะเขียนว่าอะไรอะ อ๋อ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
<chuckles>
ไอ้เหี้ยในกรอบคำพูดเขียนว่าเหี้ยอะไรวะน่ะ
<laughs> กูว่าโดนคำกูแน่เลย
ไอ้เหี้ยอ่านไม่ออกอ่ะ
อ่านดี
ใจเย็น
กูรู้แล้ว
ๆถ้ารู้อย่างนี้
โอ้โฮ ไอ้สัส โอ้โฮ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครมันเขียนมาวะ
อืม
เสียงสะท้อนใครวะ
ของกูวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล นะ
<laughs>
รู้งี้เป็นผัวมึงตั้งนานแล้ว
โอ้สุดติ่ง ยี่เน็กไม่โคตรโอยาซาเบาอะ เดี๋ยวกูคอยดูไอ้นี่กันไอ้คอนี่กันเปิดเสียงมันจะดังเหรอ พุ่มกลับเหรอ ทำไมมืดจังอะ
กลับแล้ว เอาไอ้เบิ้มไอ้นี่เหรอฟังแล้วเหรอ
เออทำไมมืดจังอะเปิดไฟหน่อยได้ไหม
เฮ้ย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 ได้ว่ะมันได้ว่ะ
เฮ้ย
เปิดไฟห้องได้ไหมอะ
ใครเปิดไว้สัตว์
ระวังนะระวังเสียงลั่นเข้ามาในนี้นะ
เดี๋ยวพี่บอมส่งมาให้ดูมั้งดิ
แล้วอีกที่หนึ่งขอแบบทำอย่างนี้แบบ
ว่ายังไม่เสร็จกันนะ
เอ้ยใจเย็นใจ้เบิ้มเบิ้มใจเย็นเบิ้ม
เอ ยใจเย็นออก stream อยู่พี่ เดี๋ยวโดนดีดออก
ไอ้เหี้ยเขาคุยกันเฉยๆมันติดต่อแล้วอะ
เออคุยกันเฉย
เออน่ะ
มันโดนฟ้องนะเว้ยพี่ มันเป็นคดีความอยู่พี่
ๆรู้ได้ไงวะ
วงในวงใน
มันปีไหนมันปีไหน
ไปหาข้อมูลมาไง
เออวงในไลแมน โอ้ยาซาเบาอืม
นี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่รู้อย่างนี้ น่าจะล้วงกันมาตั้งนาน
ทำไมนะ
น่าจะรักกันมาตั้งนาน <laughs>
อย่าให้ใครรู้นะวาดมาไอ้สัตว์
เฮ้ยอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
เหี้ย โอ้โหใครแม่งเขียนคำนี้ว่ากูยอมแพ้ได้ไหมเนี่ย
เฮีย
เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยใครคิดคำเหี้ยนี่มาเนี่ยไอ้สัตว์ อย่าให้กูรู้นะ
น่าจะเป็นคำที่เพี้ยนมาแล้วหรือเปล่า
เออมันผิดมาแล้วมันไม่มีทางที่จะถูกหรอก
ว่าคำกูเพี้ยนมานั่นแหละ
<coughs>
อืมผมขอโทษแล้วกันคนที่วาดต่อผมอ่ะโอ้ยมันตาสุดท้ายแล้วนี่หว่า
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วสุดท้ายแล้ว
เย้ยกูโดนรุมด่าแน่เลย
ว่าเสร็จแล้ว
ผมก็วาดเสร็จแล้ว เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน
Done. ยังอ่ะยังไม่เสร็จ เสร็จก็เพิ่มอันนี้ให้ ไม่เอาเดี๋ยวนะ เงาเดี๋ยว เงา นะเงาน่าจะสวยกว่า เฮ้ย
ไอ้โทรศัพท์
พี่กาใครร้อง เอ้ยมาแล้ว
เปิดไฟห้องหน่อยได้ไหมอะ มาดูความหายนะของคนเนี่ย
ออโต้ไป ปึ๊บ
มาละ เฮ้ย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 
ใช่พวกผมกำลัง
<laughs>
โอ้โธ
เอเลย
่
จบเรียบร้อยเอเลยไม่ไม่ไม่
โอ้
เอ้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันกลับมาได้วะ
อะไรไม่รู้
<laughs>
เฮ้ยเหมือน ไอ้เหี้ยวาดอย่างดีอะธรรมดาใคร
ไม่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 
ไอ้เหี้ยธรรมดาคือใครวะเนี่ยไอ้สัส
วะ
ไอ้คำเลิฟไง
เอ้าแล้วไอ้เหี้ยป้ายไอ้เหี้ยประล่ะ
กู
ประคือกู
ธรรมดากู
แล้วปิกัสโซ่อะ
ไม่ใช่
ปิกัสโซกู
ปังปอนติดลมบนใครวะ
ไม่ด่ากูเอง
ไอ้อ๋อไอ้คำเลิฟไอ้แปรงทาสีไอ้สัตว์
อ้าว
คำเลิฟอะ
นั่น
ของมึงนี่เองไอ้สัส
อ๋อ
<laughs> ว่าตอบว่าวแน่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยธรรมดาไอ้สัส
ว่าวจุฬาติดลมบน
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งมาเต็มยศเลย
ไฮแอนโลนี่
ไฮโล
ไม่ได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ยเป็นวิชาการเลยวะนี่แต่งแบดบอย
<chuckles>
โอ้โหไอ้เหี้ยปังปอนติดลมบน
พัดผัก
ไอ้เหี้ยใครเขียนพัดผักวะ
นี่เอง เออ
เออ
แม่กูเองอะที่กูตอบผิดเนี่ยที่
สลัดกุ้ง
เออกูวาดเป็นไม่เป็นผัดผักเองอะแบบ
เนี่ย
โด
เหี้ย
<laughs>
ยี่แต่งแบดบอย
ไอ้วาดเหมือนกันด้วย
ไอ้นี่หัวไม่ติดแต่หัวไม่ติด
เกือบตอบสภาพนี้ไง
เขาถอดหัวให้แล้วไง
<laughs> ปอกแล้ว
<chuckles>
จะแกะหัวให้ด้วย
ว่าแล้วไอ้สัตว์
โอ้
อ่านไม่ออกไอ้เหี้ยข้าง
ผมมาหาเวท
ผม
ในอ่ะ
ครับ
มหาเวทครับไง
เฮ้ย
เฮ้ย
จิตรกรรู้ว่ะ
<laughs>
เรียบร้อย
<laughs>
ไอ้เหี้ยโกโจอีกแล้วนะ
เออ
เฮ้
โกโจ
ย
โกโจ
เฮ้ยเหี้ยใครวาดไว้ สัตว์เอ้ย
ไอ้ที่ยังกลับมามหาเวทอยู่ยังอยู่มหาเวทอยู่
เด้อ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไข่ไว้จิตรกร อ๋อ
สมพันพันเนาะไอ้เหี้ย
แล้วใครแม่งตอบคำไอ้เหี้ยนั่นออกมาวะกูอยากรู้มากเลย
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่อย่างดีเลย
โอ้ยเหี้ยเหนื่อย
ใครเดาวะ
ไอ้เหี้ยธรรมดาไอ้สัส
ใครเดาวะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยธรรมดา
ธรรมดาคือใคร ไอ้ธรรมดาคือใคร
กู
ไอ้เหี้ยตอบเอาฮาไอ้สัส
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงย้อนกลับไปดูหน้าไอ้เหี้ยตัวนั้น
เนี่ย
<laughs> ทำไมมึงต้องวาดใจแอนวะ
ไม่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยอย่างดี
เฮ้ยอันนี้กูได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ยใจแอนมันเด้าทำไมวะ
เด้าจังได๋ก็บ่หลุด <laughs> กูว่า
ไอ้เหี้ยตอบคน เฮ้ย แม่งมี check mark ให้ด้วยสัส
โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ๊ยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไม่คิดว่าแม่งจะฮาเนี่ยสัตว์
เหี้ยเกมนี้ยังหลอนนะ
เหี้ยแล้วเด้าจากไหนก็ว่าหลุดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยภาพแม่งโคตรเชกอะภาพใจ
เกมเดียว
ไอ้เหี้ยแล้ว
แอน
ไปหลายเดือน
ดูหน้า หน้าแม่งอย่างใจแอนเลยสัตว์
นี่จังไหนก็บอลลุด
ไอ้เหี้ยคำแล้วเกมเดียวอิ่มไปหลายเดือน
ไอ้เหี้ยเหนื่อยวะ